Two.
สวัสดีครับ ผมติ๊ก ไจแอนด์บาร์ ชื่อติ๊กนะครับพัชรพลแสงสุวรรณเป็นผู้ที่ชื่นชอบหลงใหลกีฬา calisthenics street workout นะครับ แล้วก็เป็นคนทำบาร์ขายบาร์แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือผมเป็นบุคคลข้ามเพศนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองจากเพศหญิงสู่เพศชายนะครับ ก็ผม ฝึก calisthenics มาประมาณ หก ปีนะครับ แรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาชนิดนี้ก็คือเริ่มจากผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ บ้านนอกมันไม่มียิมไม่มีอะไรให้เราได้ออกกำลังกาย อยากหุ่นดีแล้วก็ หา กิจกรรมหรือกีฬาอะไรที่เราสามารถจะเล่นได้โดยไม่ต้องเข้ายิมนะครับ เราก็ได้มาเจอกับกีฬา calisthenics ด้วยความที่เราก็ฝึกมาหลายปีแล้วนะครับ ก็อยากจะไปมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆ อยากจะลงแข่ง ก็เลย ถามเป็นแบบนี้สามารถลงแข่งได้ไหม พี่เขาบอกว่าลงได้เขาไม่ปิดกั้นเรื่องเพศ เราก็เลยโอเค ไปลงแข่ง ซึ่งมันรู้อยู่แล้วแหละว่าผลการแข่งขันของตัวเราเองจะเป็นอย่างไร แต่ว่า เราก็อยากไปร่วมสนุกกับเพื่อนๆ อยากไป ได้ไปร่วมกับเขาสักครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผม เป็นความรู้สึกในใจผมที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือ ผมไม่อยากให้ มอง ในเรื่องของเพศว่าเออผมเป็น เพศแบบนี้มาสู่แบบนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็คิดอยู่แหละว่าอาจจะมีคนที่รับไม่ได้หรืออะไร แต่ว่า ความรู้สึกของผมเองอ่ะ ผมไม่ได้อยากให้ใครมามองว่าผมเป็นเพศอะไรไง ผมพยายามใช้ชีวิตแบบผู้ชายปกติคนหนึ่งมาตลอด ผมแค่อยากจะใช้ชีวิตแบบผู้ชายปกติคนหนึ่งแค่นั้นเอง อยากให้ ทุกคนมองผมแค่เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ผมอยากเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกับ ชาว Street Workout ทุกคนนะครับ ก็ หวังว่าหลังจากที่ได้รู้จักตัวตนของผมแล้วก็หวังว่าเรายังคงจะมีมิตรภาพที่ดีกันต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
สาม สอง หนึ่ง time out
อ่าหมดเวลานะคะ